และนี่ก็คือการทดสอบวิดีโอ เอ่อโหมดโปรใน เอ่อเวลากลางคืนนะครับผม ถ่ายน้องหมาหน่อยสิ ไอ้ตุ๊ด ลองเข้าไปที่แสงน้อยหน่อยนะครับ ปรับ ไอ เอส ปรับค่า speed ชัตเตอร์หน่อยนะ เพื่อเพิ่มความสว่างนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ดูการเก็บท้องฟ้านะครับ ถ่ายน้องหมาในที่มืดนะ หมูปิ้ง หมูปิ้งครับ น้องหมี สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว พอได้ไหมครับ สำหรับมือสมัครเล่นนะ